ธรรมดาที่ไหนเนี่ยน้องชายฉันเกียรตินิยมอันดับหนึ่งซะด้วย ฉันเตรียมงานไว้ให้แกละพรุ่งนี้แต่งตัวหล่อๆแล้วกันนะ
ได้
เซอร์ไพรส์มากนักธุรกิจสาวมาหาฉันเองเลยคะวันนี้
มีเซอร์ไพรส์กว่านี้อีกจ้า
อ่ะนี่ จบให้แล้วนะ บอกพ่อด้วย
โห ธรรมดาที่ไหนเนี่ยน้องชายฉันเกียรตินิยมอันดับหนึ่งซะด้วย
แล้วบริษัทพ่อมีตำแหน่ง ให้ผมทำปะ แบบ รองผู้บริหารคณะกรรมการหรือว่าจะทำแทนพี่เลยก็ได้นะ
ฝันไปจ้า เอาเกมมาบริหารอะมีแต่เจ๊งกับเจ๊งพอดี แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ ฉันเตรียมงานไว้ให้แกละพรุ่งนี้แต่งตัวหล่อๆแล้วกันนะ
ได้
สวัสดีค่ะผู้จัดการกล้อง วันนี้คุณจ๋าเข้าบริษัทไหมคะ
แหมเสียงสูงไว้นะ กล่องเสียงเป็นปัญหานะจ๊ะ
โอ้ย
จ๋าอยู่ข้างบน
โอเค
แล้วเรียกใครอ่ะ
น้องอะ ไปแล้วนะ ไปนะเตง ไปนะ
แหม เห็นคนหล่อไม่ได้นะใช้เสียงสองเสียงสาม
หุ้ยพูดมากนะแกไป
เชิญค่ะ
จ้าเอ๋
เซอร์ไพรส์มากนักธุรกิจสาวมาหาฉันเองเลยคะวันนี้
มีเซอร์ไพรส์กว่านี้อีกจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
งั้นฉันฝากด้วยนะ จะดุจะด่าจะว่าจะอะไรมันก็แล้วแต่แกเลย
เอางั้นก็ได้ไว้เจอกันนะ
โอเคพอดีฉันมีธุระฝากไว้นะ อยู่นี่นะจ๊ะ
นั่งตรงนี้แล้วกันนะ แล้ววันนี้ไม่มีอะไรให้ทำนะพรุ่งนี้ค่อยทำแล้วกัน อืมแล้วอย่าไปบอกพี่เธอล่ะว่าฉันไม่ได้สั่งงานเดี๋ยวก็โดนบ่นหูชาเอา
ได้ครับ เอ่
อืม
อคุณ
เรียกพี่จ๋าก็ได้
โอเคครับพี่จ๋า
แล้วก็มีอะไรก็ถามผู้จัดการแล้วกัน ก็ทำงานดีนี่สมละที่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ขอบคุณครับ ถ้าเวลาผมตั้งใจมากๆอ่ะผมก็ตั้งใจจริงๆครับ
ไม่เห็นเป็นอย่างที่พี่สาวเธอพูดเลยอะ ทำงานก็เก่งแถมยังน่ารักอีก
ฮะ พี่จ๋าว่าไงนะครับ
ฮะเปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่ได้พูดบอกว่าทำงานดี
อืม
อืม
นี่ครับ เมนูที่พี่จ๋าชอบ ถ้าไม่ว่าอะไร ผมเอามาให้พี่ทุกวันได้เลยไหมครับ
ต้องตั้งเบิกบริษัทด้วยปะเนี่ย
<laughs> ไม่หรอกครับผม เอามาให้ด้วยใจครับ
อืมขอบคุณนะ
ผิดอะไรวะ โอ๊ย อะไรวะ แกไหวปะ งานหนักเหรอ แกดูไม่ปกตินะ ไม่สบายปะเนี่ย
โอ้ยพี่ผมสบายดี เนี่ยสบายดีเหมือนเดิมทุกอย่างเนี่ย
อ่ะก็เห็นแกนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ก็นึกว่าเป็นอะไร
เออพี่
อืม
ผม มีอะไรจะบอก
ว่า
เออ คือ
โอ๊ย นานเกิน ฉันจะไปนอนแล้วเนี่ย นอนหลังสี่ทุ่มเนี่ยไม่สวย
เอาพี่ ไม่คิดจะฟังหน่อยเหรอ รีบไปหาผู้ชายไปคุยกับผู้ชายไง
ฉันจะไปนอน
เอาวะ เออ พี่จ๋า ผมทำงานกับพี่มาก็สองเดือนแล้วอะ ผมยังไม่เคยเห็นพี่ออกไปทานข้าวกับหนุ่มๆเลย ช่วยบอกผมทีได้ไหมว่า พี่ไม่เอาใครหรือว่าไม่มีใครเอาอะ
นี่ เดี๋ยวเถอะ อยู่แบบนี้มันก็สบายดีแล้วปะแล้วที่บอกว่าไม่มีใครเอาหรือว่าไม่เอาใครเนี่ย คือพี่ไม่อยากมีอ่ะ
อืม ถ้างั้น พี่ก็เปิดใจหน่อยดิ
เอาตรงๆนะ พี่มีคนที่พี่แอบชอบอยู่อะ
กาแฟครับ
อืมขอบใจนะ เออแล้วจะลงไปข้างล่างเลยไหมอ่ะ งั้นก็ฝากเรียกผู้จัดการกล้องมาหน่อยแล้วกัน
ครับ ผู้จัดการครับ
หืม
คือพี่เอ้ย คุณจ๋าเรียกให้ไปพบอะครับ โอ้ย ลืมฟังได้ไงวะเนี่ย
บอสเรียกผมมา จะสั่งงานอะไรผมอีกครับ
จะเลิกงานแล้วผู้จัดการจะกินอะไรดีคะ
บอสเลี้ยงผมไหวเหรอผมกินจุนะ
อืมจะถูกจะแพงก็เลี้ยงได้ทั้งชีวิตแหละค่ะ
นี่สินะคนที่พี่จ๋าชอบ
นี่ แกไม่คิดจะไปทำงานบ้างเลยเนี่ยฮะ เมื่อวานจ๋าก็โทรมาถามฉันว่าทำไมแกไม่ไปทำงาน ถึงจ๋ามันจะเป็นเพื่อนฉันนะแกก็ไม่ควรทำแบบนี้ นี่ ฟังฉันอยู่ไหมเนี่ยไอ้แม็ก นั่งก่อนไหมเอาน้ำไหมเดี๋ยวฉันไปเอามาให้
ไม่อ่ะฉันรีบ
แกมาหาฉันมีอะไรเปล่า
แล้วทำไมไม่ไปทำงาน
ฮะ ไปไปนะ ก็ไปแต่ว่าบริษัทไม่มีอะไรทำแกก็รู้
แล้วโกรธอะไร
ฮะโกโกรธ อ๋อ
พูดจบแล้วใช่ไหมครับ หันตาผมพูดบ้าง พี่ก็น่าจะรู้นะ ว่าที่ผมอะ คอยเอากาแฟให้พี่ พาไปนู่นไปนี่ทำอะไรด้วยกันข้างนอกอะ ผมไม่ได้คิดกับพี่แค่พี่น้องนะครับ และที่พี่บอกว่า มีคนแอบชอบอยู่ ผู้จัดการกล้องใช่ไหมครับ ผมรู้ทั้งหมดแล้วนะ
ฮะ เดี๋ยวนะ กล้องนี่นะ ฉัน กับกล้องแล้วก็จ๋าเป็นเพื่อนสนิทกัน และไอ้จ๋าให้นะจะชอบกล้อง
แสดงว่าที่ไม่ไปทำงานเนี่ยหึงฉันกับไอ้ก้องเหรอ
พี่พูดอะไรอะ เปล่าสักหน่อย
ฉันไม่ได้ชอบไอ้ก้องหรอกนะฉันชอบน้องชายเพื่อน ต่างหากล่ะ
ใครอะทีเนี้ย
ขนาดนี้เรายังไม่ชัดอีกเหรอ แล้วจะไม่ชวนนั่งหน่อยเหรอ
นี่ครับพี่จ๋า เหนื่อยไหมช่วงนี้
ค่ะ
สู้ๆนะครับ